MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน ห้า นาที
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกครั้งในทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้กับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆในแวดวงการตลาดจากทั่วโลกที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังค่ะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินศัพท์ใหม่ที่มาแรงอย่าง Metaverse หรือแปลจากราชบัณฑิตยสภาเมื่อไม่นานมานี้ว่าจักรวาลนฤมิต ซึ่งมีความหมายตรงตัวคือจักรวาลที่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเอง และในขณะนี้ Metaverse ได้ถูกเร่งให้เติบโตอย่างรวดเร็วจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลก เพราะผู้คนได้หันมาใช้ดิจิทัลกันมากขึ้นเมื่อมีการหยุดชะงักของธุรกิจออฟไลน์ค่ะ Metaverse เป็นพื้นที่เสมือนจริงที่ผู้ใช้สามารถโต้ตอบกันได้ และกำลังพัฒนาไปสู่ระบบนิเวศที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยเกตเวย์ Metaverse แพลตฟอร์มและโครงสร้างพื้นฐานตลอดจนผู้ให้บริการที่หลากหลายเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเราก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง และปีต่อๆไป พอดแคสต์นี้จะชี้ให้เห็นถึงภาพสะท้อนที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบของ Metaverse ในโลกความเป็นจริง และในอีก ห้า ปีข้างหน้าของภาคส่วนต่างๆค่ะ มาเริ่มกันที่บริการทางการเงิน ถ้า Metaverse ถูกพัฒนาขึ้นเหมือน เอ็น เอฟ ที นี่อาจเป็นโอกาสในการเติบโตสำหรับผู้ให้บริการด้านการเงินเลยนะคะ เพราะยอดขายของ เอ็น เอฟ ที ในไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีมูลค่ามากถึง สองพัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบ เท่าตัวจากไตรมาสก่อนหน้านี้ค่ะ คาดว่าอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ เราจะจินตนาการถึงสถานที่และระบบนิเวศที่สร้างขึ้นโดย Metaverse ซึ่งก่อให้เกิดสังคมเสมือนจริง ที่ทำธุรกรรมการมีส่วนร่วมในลักษณะการกระจายอำนาจ การพัฒนาระบบการไถ่ถอนเสมือนจริง และระบบการเงินที่สนับสนุนการชำระเงินต่างๆและ เอ็น เอฟ ที ที่ให้ผู้ใช้เป็นเจ้าของดิจิทัล ทั้งยังผลักดันให้เกิดการเข้าถึงคลาสใหม่สำหรับการซื้อขาย รวมถึงการใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ ที่ช่วยลดความแตกต่างระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ ให้บริการทั้งสองนี้บรรจบกันได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในทวีปเอเชีย ผู้ใช้บริการทางการเงินแบบดั้งเดิมต่างก็พึ่งพาศักยภาพของ Metaverse กันบ้างแล้ว โดยธนาคารกำลังสร้างพื้นที่เสมือนจริงสำหรับการสร้างแบรนด์ การศึกษาและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ต่อกันที่อุตสาหกรรมยานยนต์และการผลิต การสร้าง Metaverse ทางอุตสาหกรรมนั้นเป็นไปได้มากถ้าเรารวมระบบไซเบอร์กายภาพหรือ Cyber Physical System เข้าด้วยกัน ซึ่งใช้ฝาแฝดดิจิทัล คอมพิวเตอร์วิดิทัศน์ เอ อาร์ วี อาร์ และ เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนด้วย ห้าจี Remote Control และแอปพลิเคชันอื่นๆ ทั้งนี้ในอนาคต Metaverse ของโรงงานอุตสาหกรรมจะไม่เพียงใช้ เอ อาร์ วี อาร์ สำหรับการติดตั้งในสถานที่หรือการฝึกอบรมเท่านั้นนะคะ แต่จะสร้างประสบการณ์เสมือนจริงของผู้คนที่ทำงานร่วมกันในโลกเสมือนจริง โดย เอ ไอ จะตรวจสอบผลลัพธ์และแก้ไขข้อผิดพลาดแบบเรียลไทม์โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ไซต์งานเลยล่ะค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือ Metaverse จะใช้ประโยชน์จาก วี อาร์ และ เอ อาร์ ในรถยนต์ โดยซ้อนทับกับเทคโนโลยีที่มีอยู่ เช่น ห้องนักบินอัจฉริยะ การจดจำเสียง และ เอ ไอ โดยในอีก ห้า ปีข้างหน้าคาดว่า Metaverse และรถยนต์จะพัฒนาควบคู่ไปด้วยกัน มีกลไกขับเคลื่อนเสมือนจริงและเทคโนโลยีที่รับรู้ได้มากขึ้น อาจถึงขั้นพัฒนาวิธีการทำธุรกรรมที่ไม่เหมือนใครผ่านบล็อกเชนใน Metaverse ด้วยนะคะ ส่วนด้านของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเป็นทรัพย์สินที่สำคัญในโลกความเป็นจริง ซึ่งนั่นอาจทำให้เกิดคำถามถึงคุณค่าของมันในโลกของ Metaverse ได้ค่ะ แต่มีการคาดการณ์ว่า Metaverse อาจจะนำเอาลักษณะของโลกความเป็นจริงมาใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจ โดยขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทานของมูลค่าและราคาที่ดิน เช่นเดียวกับโลกความเป็นจริงค่ะ ซึ่งมักจะให้ความสำคัญกับตำแหน่งที่อยู่ โดยมีปัจจัย สอง ประการคือ ระยะห่างจากศูนย์กลาง Metaverse และคุณภาพของเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ ทางด้านการศึกษาจากประสบการณ์การศึกษาทางไกลที่ได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาตลอดด้วยฝาแฝดดิจิทัล คาดว่า Metaverse จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น และในอีก ห้า ปีข้างหน้าการหาความรู้จะไม่ถูกจำกัดอยู่แค่คำพูด รูปภาพและการบรรยายอีกต่อไปค่ะ แต่จะเน้นไปที่จินตนาการใหม่ๆ เพื่อรวมประสบการณ์ที่ดื่มด่ำไปกับดิจิทัลใน Metaverse นั่นเอง ซึ่งมองว่า Metaverse เป็นสนามเด็กเล่นหรือสถานที่ทดลองธรรมชาติสำหรับการศึกษา ผ่านการทำงานร่วมกันและการจัดตั้งกรอบที่เป็นมาตรฐานร่วมกัน โดย Metaverse นั้นตระหนักถึงการแบ่งปันทรัพยากร การศึกษาคุณภาพสูงในระดับโลก ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมที่หลากหลายทุกเพศทุกวัยและทุกชนชั้นสังคมค่ะ สุดท้ายนี้ในส่วนของธุรกิจ แบรนด์ค้าปลีกและผู้บริโภค ในยุคของการบริโภคผ่านดิจิทัล แบรนด์ต่างๆยังต้องพัฒนาแนวทางในการสร้างช่องทางการสื่อสารโดยตรงกับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ ตั้งแต่การสร้างเว็บไซต์ไปจนถึงการเปิดรับอีคอมเมิร์ซ การเปิดบัญชีโซเชียลมีเดีย และแม้แต่การถ่ายทอดสด Metaverse ในการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ สำหรับแบรนด์ผู้ให้บริโภคได้ทดลองใช้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ผู้บริโภคจำนวนมากคาดหวังที่จะผสมผสานระหว่างประสบการณ์ในร้านค้าและประสบการณ์ดิจิทัล และ Metaverse ก็ได้เสนอความสามารถในการมีส่วนร่วมกับแบรนด์และผลิตภัณฑ์ โดยใช้อวตารส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการลองเสื้อผ้าสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน รถทดลองขับ หรือการยกระดับประสบการณ์การท่องเว็บในร้านค้าเสมือนจริง และความเป็นไปได้ที่ไม่มีสิ้นสุดค่ะ นอกจากนี้แบรนด์แฟชั่นหรูบางแบรนด์ยังมีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ในโลกเสมือนจริง และบางแบรนด์ก็ได้ร่วมมือกับนักพัฒนาเพื่อสร้างเกมที่ออกแบบมาเองโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการคาดการณ์ Metaverse ที่จะส่งผลต่อธุรกิจในอนาคตอันใกล้นี้ เราคาดว่าจะมีแบรนด์จำนวนมากที่ก้าวเข้ามาเพื่อทำลายขอบเขตระหว่างระบบเสมือนจริงและความเป็นจริง เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์และมีความหมายกับผู้บริโภคมากขึ้นไปอีกนะคะ และต้องขอบคุณเว็บไซต์ที่นำเสนอสาระดีๆอย่าง Bring แพลตฟอร์มเนื้อหาระดับโลกที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปัญหาทางธุรกิจที่สำคัญ ครอบคลุมและวิเคราะห์ความเสี่ยงเพื่อช่วยให้บริษัทและรัฐบาลใช้ประโยชน์จากโอกาสต่างๆด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะนำสาระอะไรดีๆมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง MACO YouTube Channel หรือติดตามข่าวสารข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจผ่านทาง Facebook Fanpage MACO กันเลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ